สวัสดีค่ะ ช่วงเทศกาลวาเลนไทน์ใกล้เข้ามานะคะ MKStation มีเยลลี่รูปหัวใจน่ารักน่ารักมาฝากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันนะคะ วัตถุดิบไม่เยอะค่ะ มีตามนี้เลยนะคะ เราจะเทน้ำส่วนแรกนะคะ ห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ แล้วตามด้วยเจลาตินนะคะ เจลาตินผง สิบห้า กรัมนะคะ แล้วเราจะคนให้เข้ากันนะคะ คนจนเข้ากันดีแล้วเราพักไว้ก่อนนะคะ แบบนี้นะคะ น้ำ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร นะคะ ด้วยน้ำตาลทรายนะคะ สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ เดือดแบบนี้นะคะ ไม่ต้องคนเลยค่ะ นับไปอีก ห้า นาทีนะคะ ครบ ห้า นาทีแล้วนะคะ เราปิดไฟเลยนะคะ เราจะเทน้ำตาลกับน้ำอันนี้ที่เดือดแล้วเนี่ยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ คนให้เจลาตินละลายเข้ากันดีนะคะ เมื่อเข้ากันดีแล้วนะคะ เราจะใส่กลิ่นส้มลงไปนะคะ จะแบ่งเป็นสองสีนะคะ อย่างละครึ่งนะคะ สีแดงลงไปนะคะ สีแดงกุหลาบ อีกอันก็จะเป็นสีขาว อันนี้ก็จะเป็นสีแดงนะคะ รูปหัวใจ เสร็จแล้วค่ะ ได้แบบนี้เลยค่ะ มีฟองอากาศนะคะ เราจะเอาฟองอากาศแตะๆให้ฟองอากาศหายไปนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปแช่ตู้เย็นนะคะ ประมาณหนึ่งชั่วโมง ครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ในตู้เย็นเรามาลองแกะกันดูนะคะ คลุกเคล้าน้ำตาลทรายที่เราเตรียมไว้นะคะ จนหมดทุกชิ้นนะคะ เสร็จแล้วค่ะ สวยงาม มีความสุขกับวันวาเลนไทน์นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมพบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ